ขอเชิญสองคู่ผู้ได้ผลพวงจากการประกวดอ่านทำนองเสนาะนะคะเป็นครอบครัวเดียวกันเชิญค่ะ
สมเด็จพระศรีนครินทร์ทรงเป็นปิ่นกัลยาแม่ฟ้า หลวง พระราชทานการสงเคราะห์ไทยทั้งปวงไทย ลุล่วงพ้น กันดาร ผ่าน ลำเค็ญ
พระ พระองค์ เอ๋ยทรงเกื้อกล่าว พระเอ๋ยพระองค์ เอ๋ยทรงเกื้อกล่าวให้ เอ๋ยให้เอ๋ยประชาเนา เอ๋ยนิรันตรายให้ เอ๋ยให้เอ๋ยประชาเนา เอ๋ยนิรันตรายเอ๋ย เอ๋ยละหน่วยแพทย์เอ๋ยอาสาไม้ ละหน่วยเอ๋ยละหน่วยแพทย์เอ๋ยอาสาไม้ ข้าเอ๋ยข้าเอ๋ยข้าจักใจ เอ๋ยให้ร่มเย็นข้าเอ๋ยข้าเอ๋ยข้าจักไทยเอ๋ยให้ร่มเย็น เอ๋ยละทั้งด้านเอ๋ยการศึกษา เอ๋ยละทั้งด้านเอ๋ยการศึกษา ศาสตร์ศาสตร์เอ๋ยละศาสนา เอ๋ยล้วนจำเป็น
ศาสตร์เอ๋ยศาสตร์เอ๋ยศาสนา เอ๋ยล้วนจำเป็นเอ๋ย เอ๋ย
เอ๋ยละทุกสิ่งเอ๋ยทรงเล็งเห็น ละทุกเอ๋ยละทุกสิ่งเอ๋ยทรงเล็งเห็นทรงเอ๋ยทรงเอ๋ยเสริมทางเอ๋ยห่างโอยภัยทรงเอ๋ยทรงเอ๋ยเส
เสริมสร้าง
เอ่ยห่างโอย ภัย เอิงเอิง
ไป ไป ไปโหเอาชัยเอา สอง ไป ไป ไปโหเอาชัยเอา สอง ไปโหมที่กมน้องไปช่วยแส่ซองเอา ชัย เทิงเขา แสนจนไทยทุกคน ลำบาก
เทิงเขา แสนจนไทยทุกคน
ลำบากชายแดนแสนยากทหารตำรวจชาวไทยพวกอยู่ ทางเขา เอาพระไทย มาช่วย พวกอยู่ทางเขา เอาพระไทย มาช่วย กินอยู่ทรงอำนวยช่วยแพทย์พยาบาลถิ่นไทยเขาพิทักษ์ปกปักรักษา
เขาพิทักษ์ปกปักรักษา
ครอบครัวทั่วหน้าทรงเมตตาทั่วไป ลูกเสือชาวบ้านตำรวจทหารไกลไกลลูกเสือชาวบ้านตำรวจทหารไกลไกลพระทรงอวยชัย เทิดไทย สดุดี
อภิบาล สองกษัตริย์ เอ่ยพระโอรส พระเกียรติยศ เอ่ย รุ่งลา เอ่ย ราตรี เอ่ยคุณพระคุณ พระธิดา เอ่ยกัลยาณี พระบารมี เมื่อกล่าว เออ เงา นิรันดร์